สวัสดีครับ ผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวซอยเชียงใหม่ขนาดแท้และดั้งเดิมสุภาพวงเล็บเจ้าเก่าสี่แยกบางขุนพรหม นะครับหมอมาจากข้าวซอยเชียงใหม่ใช่ไหมก็โอเคแต่ตอนนี้ผมอยู่เขตพระนครนะครับกรุงเทพ โอเคตามมาเลยครับ โอ้มีอะไรนะ ข้าวซอยไก่เนื้อข้าวหมกไก่ขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำยา สลัดผักแล้วก็เนื้อสเต๊กกับไก่สเต๊กนะครับจะไม่มีข้าวซอยหมูนะ โอเคครับอ่ะตามมาเลยครับ ก็นี่ครับข้าวซอยไก่ นะครับ มากินด้วยกันมา โอเคโหอะไรให้มีกรอบเยอะมากครับ เส้นโอเคนะเส้นนะ และไก่เป็นน่องเล็กๆน่ารักน่ารัก โอเคสนใจก็แวะเวียนมากันได้ครับอยู่ข้างๆ แบงค์ชาตินะครับผมหรือธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผม แล้วเจอกันโอเคขอทานก่อนนะชิมน้ำซุปก่อนไหมอ่ะลองชิมเลยสดๆ รสชาติคล้ายๆแกง แกงแบบไหนเดี๋ยวลองชิมกันดู เราเจอกันครับสวัสดีครับ